ขอเชิญพบกับผู้แทนจากศูนย์ควบคุมการบินเชียงใหม่ กับการนำเสนอผลงานจัดการความรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวข้อ ระบบบูรณาการข้อมูล Data Integration
ค่ะ สวัสดีทีมที่ห้าของเรานะคะ ทีมนี้มาไกลนะคะ มาจากเชียงใหม่ แล้วก็ปีนี้เป็นศูนย์เดียวนะคะ ที่เข้ามาร่วมนำเสนอผลงานการจัดการความรู้กับเรานะคะ ประกอบไปด้วยสามสาวนะคะ เดี๋ยวขอเชิญพบกับสามสาวที่วันนี้จะมาพูดคุยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านนินันท์อุ่นศรีส่งนะคะ เค เอฟ ศูนย์ควบคุมการบินเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มนทการมักการุณนะคะ เค เอฟ ที่ศูนย์เอ่อศูนย์ควบคุมการบินเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราได้พี่ทาสิกนะคะ คนสวยของเรานะคะ พี่กิ๊กมาเองด้วยนะคะ วันนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยมาพบกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอเชิญพี่กิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ ปรารถนาประดิษฐ์กุลนะคะ พี่กิ๊กค่ะ อดีต เค เอฟ อดีต เอช อาร์ ดี ค่ะ
จะเรียกว่าพี่กิ๊กเป็นทุกอย่างให้กับพกพสแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ในเบื้องต้น เอ่อ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็ขอเชิญทางเชียงใหม่นะคะ ได้เล่าถึงที่มาของการระบุองค์ความรู้ในเรื่องของระบบบูรณาการข้อมูลนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปของการคิดระบบอย่างไรนะคะ แล้วก็รวมทั้ง เอ่อ ในเรื่องของการหัวข้อนี้มันไปตอบโจทย์อะไรกับองค์กรนะคะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ ในส่วนขององค์ความรู้ในปีนี้นะคะ ก็ศูนย์ภูมิภาคเองเนี่ยก็เราก็เปรียบเทียบเหมือนบวทน้อยนะคะ เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่มีหลายๆส่วนงาน ซึ่งแต่ละส่วนงานเนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลไว้กับส่วนงานของตนนะคะ ซึ่งจะมีการจัดระบบโครงสร้างข้อมูลที่แตกต่างกัน การนำเอาข้อมูลของแต่ละส่วนงานมาใช้ไม่สามารถดำเนินการได้ทันทีนะคะ ไม่มีศูนย์กลางของข้อมูลและไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดนะคะ
อืม
เช่นแผนความปลอดภัย
ค่ะ
แผนฉุกเฉิน เรื่องของความเสี่ยง บี ซี พี บี ซี เอ็ม เงี้ยนะคะ
อืมอืม
องค์ความรู้ดังกล่าวที่เราจะคิดที่จะทำเนี่ยนะคะ จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ในการปฏิบัติงานโดยการใช้การบูรณาการแผนงาน เพื่อให้ข้อมูลเหล่านี้มาเชื่อมโยงกัน โดยเกิดจากการคิดวิเคราะห์และการจัดระเบียบข้อมูลให้เป็นระบบอะค่ะ
อืมค่ะ
เพื่อพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงาน แล้วก็ ทำให้แผนการปฏิบัติงานมีความสมบูรณ์ ของแผนพัฒนาบุคคลให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการปฏิบัติงานที่มีเป้าหมาย แล้วพร้อมใช้งานอย่างทันท่วงทีนะคะ
อืมค่ะ ทีนี้ในส่วนของกระบวนการนะคะพี่ต่ายอยากให้ช่วยเล่าว่าองค์ความรู้ตัวนี้อยู่ในกระบวนการอะไรของกระบวนการหลักที่เป็น value chain ขององค์กรตัวไหนคะ
เดี๋ยวพี่เอ็มขออนุญาตเล่านะคะ
อ๋อค่ะ
เอ่อ อันนี้ค่ะระบบบ บูรณาการข้อมูลเนี่ยนะคะจะอยู่ในกระบวนการด้านนโยบายแผนยุทธศาสตร์และโครงการนะคะ เป็นเอ่อด้านความรู้ด้านนโยบายและการจัดทำแผนค่ะ แล้วของเรานะคะทาสิตของเราเนี่ยจะมีที่ศูนย์เราจะมีทาสิตสิบคนนะคะ ก็คือมี
อืม นี่
ทั้งหมดสิบคนนะคะมี
ค่ะ
พี่กิ๊กนะคะปรารถนาประดิษฐ์กุลแล้วก็ วิวันนะคะพี่วิวันพี่ดนัยพี่วิชาพี่ก๊อกนะคะมีมีน้องน้องรุ่นใหม่นะคะถาปกรณ์มีพี่ไพฑูรย์มีน้องไอซ์นะคะชานนท์แล้วก็มีพี่นุ่มวชิระค่ะที่เป็นทาสิต
เออ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ การดำเนินงานให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้นะคะเราก็จะมีการประชุมซูมนะคะร่วมกับคณะย่อย อยู่ตลอดนะคะก็มีผอเป็นประธานนะคะแล้วก็มอบหมายให้แต่ละคนนะคะกลับไปดำเนินการมีการประชุมมีการทบทวนเป็นระยะนะคะแล้วก็
อืม
เสนอไปยังผู้อำนวยการศูนย์ผอ
อืม
นะคะแล้วก็ของเราเนี่ยส่วนของเราเนี่ยจะทำหน้าตาตุ๊กตาเป็นอยู่ใน เว็บไซต์อินเทอร์เน็ตของศูนย์เชียงใหม่แล้วค่ะ
ค่ะ
ของแอดมินเริ่มจากแอดมินนะคะก็คือเอา
ค่ะ
เหมือนกับข้อมูล Document Control ทั้งหมดนะคะเอามารวบรวม ใส่ไว้ใน อินเทอร์เน็ตของศูนย์แล้ว
ค่ะ นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมเนาะที่เมื่อกี้ทางทางทีมได้เล่าไปนะคะก็จะเห็นว่าทีมของเอ่อเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นการทำงานที่เห็นถึงการบูรณาการอย่างแท้จริงนะคะตั้งแต่ ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็รุ่นเด็กนะคะก็คือทั้งแล้วก็มีการทำงานหลายๆส่วนงานนะมาเป็น Tacit ทีมตอนแรกที่ขอรูปของ Tacit ไป ผู้ตัดต่อทำภาพถึงกับหงายท้องตึงนะคะว่าจะเอาภาพของ Tacit ลงมา แล้วยังไงให้แบบทุกคนอยู่ด้วยกันนะคะแต่ก็เราก็ทำได้นะคะก็อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่เห็นถึงวัฒนธรรมนะคะอ่าทีนี้ต่อมานะคะในส่วนของประโยชน์ขององค์ความรู้แล้วก็ช่องทางการเข้าถึงนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยว Tacit Knowledge นะคะหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะพี่กิ๊กเนี่ยจะเป็นผู้มาถ่ายทอดมุมนี้ว่าในการทำองค์ความรู้เนี่ยดำเนินการทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรเชิญพี่กิ๊กค่ะ พี่กิ๊กเปิดไมค์ด้วยเจ้า
อ่า พี่เปิดไมค์แล้วนะได้ยินหรือเปล่าเอ่ย ฮัลโหล
ได้ยินค่ะ เชิญค่ะ
ได้ยิน ในส่วนของ Data Integration เนี่ยนะคะถ้าถ้าจะพูดไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะเป็นเรื่องที่มีอยู่เดิมๆแล้วนะคะอย่างที่น้องเล่าให้ฟังว่าเพียงแต่ว่ามันกระจัดกระจายอยู่นะคะแต่การการใช้งานเนี่ยมันอาจจะไม่ทันเวลาทีนี้ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะเราต้องการที่จะใช้ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการดำเนินงานของศูนย์แล้วก็แก้ปัญหาการทำงานอย่างถูกต้องนะคะส่วน output เนี่ยเราต้องการข้อมูลที่สมบูรณ์ก็ใช้ประกอบการทำงานอีกแล้วค่ะและก็การตัดสินใจแล้วก็มีเป้าหมายที่จะให้ระบบการทำงานที่สมบูรณ์เนื่องจากว่า ถ้าเรามีระบบการทำงานที่ complete แล้วเนี่ยเราจะทำงานได้สะดวกนะคะก็ไปถึงที่ เค เอ็ม Focus Area คือการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานของเรานะคะ ต่อไปค่ะ หัวข้อองค์ความรู้นะคะเราก็มองไว้เป็นสี่เรื่องนะคะเรื่องแรกนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของของการทำงานของเราเลยในเรื่องของความคิดเชิงระบบหรือ System Thinking เนี่ยนะคะเพราะเนื่องจากว่ามันมีความจำเป็นในวิธีคิดที่จะต้องมองเห็นภาพรวมในการทำงานของทุกหน่วยงานเราจะไม่อยากให้แต่ละใครแต่ละคนทำงานแต่ในส่วนฟังก์ชันของตัวเองอะค่ะคือมองภาพรวมให้เป็นแล้วก็เห็นองค์ประกอบย่อยในแต่ละส่วนงานที่มันเป็นฟันเฟืองเชื่อมต่อกันให้งานของเราเนี่ยสมบูรณ์นะคะเราก็เอาเรื่องของความคิดเชิงระบบเนี่ยเอามาเป็นหัวข้อองค์ความรู้ที่ใช้ในการทำหัวข้อที่สองในเรื่องของ SWOT analysis อันนี้มันเป็นเบสของ แทบทุกเรื่องเลยในการมองเห็นตัวเองอย่างถ่องแท้นะคะเมื่อเรามีความเข้าใจผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยเราก็จะสามารถนำ SWOT analysis เนี่ยที่เราทำขึ้นเนี่ยมาวางกลยุทธ์ในการทำงานของแต่ละสายงานแล้วก็เป็นของศูนย์ในที่สุดแล้วก็เป็นของ เชื่อมโยงไปสู่ให้สอดคล้องกับแผนวิสาหกิจของเราให้บรรลุวัตถุประสงค์ของแผนตามที่เป้าหมายนะคะก็อันนี้ก็หลายๆหน่วยงานก็เคยทำแล้วนะคะเคยมีสัมมนาศูนย์เคยมีฟลอร์เล็กๆในการถ่ายทอดความรู้ในการ เวิร์กช็อปร่วมกันนะคะเพียงแต่ว่ามันถูกทิ้งไปเราก็จะหยิบมันขึ้นมาทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องสำคัญเรื่องฮอตฮิตเลยในเรื่องของ Document Control Center เวลาที่ เราจะถูกหน่วยงานต่างๆ audit ไม่ว่าจะเป็นกพทไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานทางด้านสตงหรือ ในช่วงที่ผ่านมาเรามีเรื่องสถานประกอบการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราก็จะรวบรวมข้อมูลจัดเป็นระบบให้สะดวกต่อการเก็บรักษาง่ายต่อการสืบค้นแล้วก็จัดการสารสนเทศให้เข้าถึงข้อมูลเพื่อนำมาใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มองเห็นภาพรวมร่วมกันนะคะ
อืม
เรื่องที่สี่หัวข้อองค์ความรู้ที่สำคัญมากก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้พี่กิ๊กมาเป็นตัวแทนของพี่ๆน้องๆอีกหลายคนของศูนย์นะคะเรามองเรื่องวัฒนธรรมองค์กรของเราที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็เรื่องของทีมเวิร์กนะคะ
อืม อืม
ให้ให้งานเกิดความสำเร็จเนื่องจากการมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยอีกหน่วยงานอื่นๆก็จะไม่รู้ว่าเอาจริงๆแล้วเขาอยากจะได้อันนี้เพิ่มหรืออยากไม่อยากได้อันนี้หรือต้องการอะไรต่างๆนี่นะคะมันก็จะ ไม่เกิดการยอมรับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของทีมเวิร์กเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราหยิบมาใช้ค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ การทำงานชิ้นนี้มันเกิดจากปัญหานะคะ ปัญหาอย่างหนึ่งเราก็คงประสบกันทุกศูนย์ในเรื่องของแผนงานของศูนย์เนี่ยมันมีความไม่ครบถ้วน ความไม่ครบถ้วนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้งานเราเสีย เพียงแต่ว่ามันจะเป็นงานที่เรามองฟังก์ชันที่ทำตามเรื่องของวิชาชีพนะคะ แต่ในส่วนด้านข้างๆ ในส่วนที่มันขาดในของศูนย์เองเนี่ยมันยังไม่มีแผน แผนพัฒนาแผนของเราจะเกิดจากแผนพัฒนาท่าอากาศยานเขาทำอะไรไว้นะคะ เราก็จะล้อตามนั้นแล้วเราก็จะแก้แก้ตรงนั้นเพื่อให้ไปด้วยกัน ส่วนแผนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันยังมีความจำเป็นในเรื่องแผนอาคารสถานที่ก็ดี แผน อัตกำลังอะไรนะคะมันยังอยู่คนละทิศอยู่นะคะ
ฮัลโหล
ก็เอามาเก็บรวบรวมข้อมูล
ค่ะ รวบรวมจัดจัดเรียงนะคะค่ะ
ค่ะ มันก็เป็นข้อสองนะคะ เก็บข้อมูลต่างคนต่างเก็บ
ค่ะ
ข้อที่สามก็คือข้อมูลบางเรื่องเนี่ยมันถูกเขียนขึ้นมาในเวลาเร่งด่วนนะคะ
มันจับ
มันก็ยังมีความไม่ complete นะคะ แต่ถ้ามันถูกทำตั้งแต่เริ่มนะคะ มันก็จะมีความ complete นะคะ แล้วเรื่องปัญหาการรายงานข้อมูลต่อกองศูนย์สำนักที่รับผิดชอบนะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่พาดพิงกองใดเลยนะคะ เอายกตัวอย่างเอาว่า
<laughs> ค่ะ
อย่างเช่นบางทีเราเราเราเป็นหน่วยที่เป็นสาขาของบวทนะคะ เราต้องรายงาน
อืม
กองนี้ขอมาหนึ่งสองสามกองนี้ขอมาหนึ่งสองสามสี่ห้ากองนี้ขอมาหนึ่งสองสามห้าอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
เราก็อยากจะทำให้มันครบจนสิบค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้ complete แล้วก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ข้อ
อืม
กองต่างๆใช้ข้อมูลก็จะได้นำไปใช้ได้เลยนะคะ จากเราที่มองเห็นร่วมกันและคนอื่นก็มองก็ก็ได้ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
คนทำก็ไม่ทำงานซ้ำซ้อน เรื่องที่ห้าคือเราทำเรื่องโครงการ Document Control กับ e-library ไปแล้วเนี่ยยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จที่ผ่านมาเนี่ยเราขาดเรื่องคนในการทำงานไม่ค่อยต่อเนื่องที่ผ่านมาเนี่ยน้องฝึกงานเนี่ยมาช่วยมาช่วยรันโค้ดมาช่วยอะไรจนเกือบจะเสร็จแล้วล่ะพอมาเจอโควิดแล้วก็พักไปก่อนนะคะทีนี้ถ้าเรามีข้อมูลในส่วนนี้ไปเติมเต็มมันก็จะเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วเราก็จะเดินหน้าโครงการนี้ให้สำเร็จไปได้ด้วยซึ่งเป็นโครงการของศูนย์ข้อมูลการบินเชียงใหม่นะคะสองเรื่องอ่าเรื่องที่หกเรื่องการจัดระเบียบชุดข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วนนะคะ
อืม กระดิ่งวัวมาแล้วค่ะ <laughs>
อันนี้ ค่ะ เรื่องที่เจ็ดนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเราเราขาดทีม ไอ ที และเราก็ขาดพื้นที่จัดเก็บในระบบสารสนเทศซึ่งยังมีจำกัดแต่การที่เราจะไปขายของเขาเราไม่มีของไปขายมีแต่เรื่องไปเล่าเงี้ยทางสธก็อาจจะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อยังมองไม่ไม่รู้จะจะทำได้ยังไงจะให้จะให้ยังไงอย่างนี้นะคะนี่ก็ต้อง
เหมือนเหมือนพี่กิ๊กจะรู้เลยวันนี้มี พี่สุดหล่อในสทมานั่งด้วย
ให้มาออดอ้อนค่ะ อ้อนทอแล้ว
<laughs> มานั่งอยู่ในเวทีนี้ด้วยนะคะ
ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะต่อไปค่ะ
นี่
ค่ะทีนี้ในส่วนของ Data Integration เนี่ยนะคะมันก็แบ่งเป็นสาม part ซึ่งเราในปีนี้เราจะทำในส่วนของสีเหลืองให้เสร็จในสิ้นปีนะคะเรื่องของเอกสารทั้งหมดค่ะ
อืม
เอกสารที่เป็น Official อยู่แล้วเนี่ยมันลงในอยู่ในระบบ Intranet
อืม
เอกสารพวกความเสี่ยงพวกเอ่อ พวก ไอ เอส โอ พวกเอ่อ บี ซี พี พวก Contingency อะไรพวกนี้นะคะอยู่ในอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วทั้งหมดที่เวลากพทมาตรวจนะคะแต่มันยังมีเอกสารที่จำเป็นในการใช้งานบางส่วนเช่นงบประมาณเช่นแผนอาคารสถานที่แผน
ค่ะ อืม
ศูนย์หรือแผนอะไรเนี่ยเรายังไม่ได้ลงในระบบ
อืม
ที่มันจำเป็นต้องใช้งานเราก็จะเอามันมาไว้เพื่อให้เอกสารทั้งหมดมัน complete ในปีนี้นะคะส่วนปีต่อไปนะคะเพื่อให้ Data Integration เนี่ยมันสำเร็จเราก็จะทำในเรื่องของส่วน SWOT นะคะแล้วก็ไปทำในเรื่องของแผนนะคะแผนที่สมบูรณ์ซึ่งก็ต้องมาจากแผนของทุกหน่วยงานแล้วก็ Action Plan ก็เพื่อบริหารทรัพยากรในส่วนของ Action Plan ก็เช่นการซ่อมบำรุงแต่ละครั้งนะคะไปละทีละทีอย่างนะคะถ้ามันสามารถมองเห็นรวมทั้งหมดเราก็ไปเป็นกรุ๊ปได้มันก็ช่วย
ค่ะ อืม
ประหยัดนะคะก็ช่วยบริษัทประหยัดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ค่ะที่ในส่วนของไทม์ไลน์นะคะในปีสองห้าหกสี่หัวมันหายไปปีสองห้าหกสี่อย่างที่บอกนะคะปีนี้จะทำให้เสร็จเราก็เริ่มที่ตั้งคณะทำงานจากทุกส่วนงานมีทั้งพี่มีทั้งน้องพี่ที่จะเกษียณไป
อืม
ก็จะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องมีความเก่าอยู่แล้ว
อืม
น้องใหม่ก็เก่งมากๆแล้วก็เก่งเข้ามาเรื่อยๆก็จะได้เอามา merge กันนะคะจูนกันแล้วก็จะได้ระบบการทำงานที่สมบูรณ์นะคะก็ inform เข้าใจก็ทำไปแล้วแตกงานไปแล้วทางคณะทำงานแล้วรวบรวมข้อมูลทำ
ค่ะ
mind map ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน ช่วงเวลานี้อยู่นะคะแล้วก็ออกแบบ
อืมค่ะ
ไอ ที และประชุมร่วมกันสรุปแก้ไขข้อขัดข้องปีหน้าเราก็จะประชุมกันนะคะแล้วก็ลงเรื่องระบบสารสนเทศซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของปีหน้าเนี่ยบางส่วนเราเริ่มทำไปแล้วล่ะเป็นตุ๊กตาเป็นเป็นแมปอยู่ในอินทราเน็ตของศูนย์เราอยู่แล้วล่ะนะคะวิศวะอย่างเงี้ยเขาก็ทำของเขาไปบ้างแล้วล่ะเขาก็ก็รู้ตัวล่วงหน้าก่อนก่อนแล้วอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นี่เราก็จะทดสอบการใช้งานแล้วเราก็มีอบรม information ให้ความเข้าใจเรื่องการแผนวิสาหกิจเพราะเราถือว่าทุกคนอ่ะเอ่อเขาต้องเข้าใจเหมือนกันนะคะ
อืม
การจัดทำ SWOT ของแผนแต่ละสายงานนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ส่งข้อมูลมาสรุปทำ action plan แล้วก็ลงระบบและสุดท้ายแล้วปีต่อไปนู้นนะคะเราก็จะไปเชื่อมโยงกับระบบ e-library ให้มัน complete นะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
อันนี้สรุปสรุปได้ไหมคะพี่กิ๊กนะคะค่ะ
ค่ะก็สรุปนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวขอขอตัวอย่างแอดมินนิดนึงว่าบางทีเขาบอก
<chuckles> เป็น ค่ะ อืม อืม ค่ะ <chuckles>
ไม่เข้าใจเราก็ไปเรื่องของจุดแข็งอัตรากำลังเยอะนะคะ
อืมอืมอืม
ทำยังไงแล้วก็มีงานใหม่เกิดขึ้นอย่างตอนนี้เรากำลังดูเรื่องของ
อืม
business area อยู่ในเรื่องของการหารายได้ให้บริษัทอีกทางหนึ่งนะคะโอกาสของเราก็คือการสนับสนุนจากผู้บริหารนี้ค่ะส่วนเรื่องอื่นๆก็ในเรื่องใช้คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเก่งแล้วเราเนี้ยเราก็กำหนดไว้ในแผนได้ถ้าเราตัวเอง
อืม ได้ฝึกได้ใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
ต่อไปค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่า
ค่ะค่ะ
เราเราเคยทำมาแล้วไม่ใช่ไม่เคยทำนะคะเคยทำมาแล้วเพียงแต่ว่าเอามารื้อมาฟื้นมาปัดฝุ่นนะคะอันนี้ก็อันนี้เป็นเรื่องของปีหน้าค่ะ
อืม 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 ค่ะ
ค่ะตัวอย่างนี้สุดท้ายแล้วนะคะว่าเราได้อะไรที่เราทำก็อย่างที่ภกพสบอกนะคะเราจะยกระดับคุณภาพการทำงานของเราเพราะเราจะเป็นองค์กรคุณภาพเป็นองค์กรสมรรถนะสูงอย่างนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
เราก็ตัดสินใจได้ดีบริหารทรัพยากรได้ดีมีระบบที่ดีแล้วก็ดีในระยะยาวมันยั่งยืนนะคะแล้วทำงานได้นะคะไม่ต้องไปตบตีกันอีกคนมีครบอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ใช้ได้ทันทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะก็ค่ะ
ขอบคุณ
นะคะอ่าข้อมูลนะคะก็เป็นทาสิกตัวจริงเสียงจริงมาเล่าเองนะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่ทางทีมหลังจากที่ทั้งวันซ้อมแล้วก็วันจริงได้เห็นนะคะก็คือเรื่องของการจัดตั้งคณะทำงานนะคะตอนนี้หลังจากที่พอเจอโควิดเนี่ยมีหลายๆทีมที่ก็มีกระซิบมาว่าไม่สามารถดำเนินการจัดการความรู้ได้ตามแผนเนาะเพราะว่ามันติดโควิดอะไรเงี้ยแต่ทีมที่เชียงใหม่ทำได้เนี่ยหนึ่งสิ่งที่ทางทีมเห็นว่าดีมากก็คือเรื่องของการจัดตั้งคณะทำงานนะคะพอมันมีการจัดตั้งคณะทำงานเนี่ยมันทำให้หน้างานมันชัดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการทำงานที่เมื่อรอบของการวันที่เรามีการซ้อมใหญ่เนี่ยทางพี่ต่ายนะคะ เค เอฟ เองก็ได้พูดประโยคนึงซึ่งมันเป็นเรื่องเรื่องที่เราอยากจะแชร์นะคะก็คือการที่มองว่าการที่นักจัดการความรู้เป็นแอดมินเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงานได้ดีได้เลยถ้าเกิดเราไม่ได้รับความร่วมมือจากทีมที่เป็นคอนะคะหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของหน่วยนะคะก็เป็นหนึ่งสิ่งที่อยากฝากไว้แล้วก็ภายใต้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ภายใต้การขับเคลื่อนของผู้บริหารนะคะซึ่งผู้บริหารพี่พงษ์เนี่ยก็เป็นทั้ง เค เอฟ เป็น เอช อาร์ ดี นะคะก็เป็นทีมงานที่เดินมากับเรานั่นเองนะคะก็อันนี้เป็นมุมมองที่เราได้นะคะแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือทางเชียงใหม่เนี่ยก็มีการใช้เครื่องมือ เอ อาร์ ในการถอดบทเรียนตอน มีการย้ายระบบ ที เอ็ม ซี เอส นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของเชียงใหม่ที่เขาขับเคลื่อนกันอย่างต่อเนื่องเสมอมานะคะทีนี้ในตอนท้ายค่ะทางเชียงใหม่นะคะอาจจะเป็นพี่กิ๊กนะคะยังไงพี่กิ๊กช่วย กล่าวสรุปหรือว่าฝากอะไรทิ้งท้าย กับองค์กรนะคะในมุมของการเรียนรู้ค่ะว่าตอนนี้ในสภาวะของวิกฤตที่เราเจอกันนะคะเราจะ ขับเคลื่อนองค์กรไปได้อย่างไรขอเชิญพี่กิ๊กค่ะ
ค่ะในภาวะที่เป็นวิกฤตนะคะบางคนก็อาจจะคิดว่างานมันลดบางคนคิดว่ามีงบประมาณไม่มีงบประมาณทำอะไรไม่ได้แต่ในส่วนของพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะคะเรามีอะไรที่ไม่ต้องใช้เงินนะคะแล้วเราก็ ทำได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วเราเอาเอาทีมเวิร์กที่ดีมาเราเข้าใจกันเอาความรักของเราในรักองค์กรของเราเนี่ยมาก่อนแล้วเราก็จะมองเห็นว่าอ้าวนิ่งนิ่งซะอีกในช่วงนี้มันทำให้เราจิตใจเราสงบเรายิ่งมองเห็นอะไรได้เยอะว่าเราควรจะทำอะไรในสิ่งที่ขาดให้มันสมบูรณ์โดยการนำความรู้ที่ทุกคนมีอยู่เนี่ยพี่ก็ถ่ายทอดให้น้องน้องก็แชร์เทคโนโลยีใหม่อะไรให้ให้พี่เนี่ยแล้วเราก็จะเดินไปด้วยกันได้ดีไปพร้อมๆ
อืม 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 ค่ะ อืม
กันในภาวะเช่นนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่กิ๊กนะคะอันนี้ก็คือฝากไว้